คุณตาคะ แล้วเดี๋ยวนี้เราไม่ได้ออกไปจับช้างป่าแล้ว เรายังจะได้เห็นการคล้องช้างอีกไหมคะ แล้วพี่ชายกับคุณพ่อจะได้ทำพิธีคล้องช้างอีกหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ต้องห่วงนะหลานรักของตา การจับช้างป่าถูกยกเลิกไปหลายสิบปีแล้ว แต่ถึงอย่างนั้น วิถีชีวิตและภูมิปัญญาของชาวกุยเรา ยังสืบทอดต่อมาไม่ขาดสาย เรายังคงรักษาประเพณีและพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับช้าง เช่น พิธีเซ่งประกำช้าง นอกจากนี้ เรายังมีการเลี้ยงช้างและฝึกช้างในหมู่บ้าน เพื่อสืบสานภูมิปัญญาและความผูกพันระหว่างคนกับช้างให้คงอยู่ต่อไป
ภูมิใจจังเลย ที่ได้เกิดในครอบครัวชาวกุย ได้เป็นส่วนหนึ่งของการสืบทอดความยิ่งใหญ่ในวิถีชีวิตของคนกับช้างที่มีมาแต่โบราณ ดีใจที่ได้ยินลูกแม่คิดแบบนั้น แม่เชื่อว่าเมื่อผู้คนรู้จักอดีตเข้าใจปัจจุบัน เราก็จะร่วมกันสร้างอนาคตที่ดีกว่า ให้ช้างและชุมชนชาวกุยได้แน่นอนจ้ะ
ยิ่งใหญ่นักแล้ว คุณค่าแห่งช้าง คุณค่าแห่งสัตว์มงคล ที่ผองเรารักและเชิดชู และเราชาวสุรินทร์และชาวไทยทั้งผอง จึงพร้อมแล้วที่จะธำรงรักษาคุณค่าที่ยิ่งใหญ่นี้ต่อไปด้วยใจ เพื่อสืบสานให้สุรินทร์เป็นเมืองช้าง ไปตราบอนันตกาล ดวงตะวันยังคงทำหน้าที่อย่างแข็งขันไม่เคยจางหาย ด้วยความรักที่ไม่เคยสลายหรือขาดแคลนจากแผ่นดินนี้ และ ภาพที่ชัดเจนคุ้นชินตาของดินแดนสุรินทร์ คือภาพแห่งความเอื้ออาทรเกื้อกูลของคนและช้าง อันนำไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียว บนแผ่นดินไทย เอกลักษณ์แห่งวิถีคนเลี้ยงช้าง ทุกอนูแห่งลมหายใจชาวสุรินทร์ ล้วนเต็มไปด้วยสำนึกแห่งการอนุรักษ์ช้างไทย ร่วมด้วยวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ปรากฏเป็นการส่งเสริมสร้างสรรค์อย่างต่อเนื่อง ทั้งงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ งานประเพณีบวชนาคช้าง เทศกาลงานตักบาตรบนหลังช้าง เนื่องในประเพณีวันเข้าพรรษา และประเพณีสงกรานต์ช้างจังหวัดสุรินทร์ สงกรานต์ปีนี้ในหัวใจเปรมปรีดานัก เมื่อครอบครัวอันเป็นที่รักได้อยู่พร้อมหน้า อีกทั้งเพื่อนไทยกุยลาวกัมพูชาจีน ได้พร้อมใจกันเฉลิมฉลองวัฒนธรรมร่วมแห่งเอเชีย พร้อมด้วยช้างสัตว์มงคลของผืนแผ่นดิน ในประเพณีสงกรานต์ช้างจังหวัดสุรินทร์ เอกลักษณ์งานสงกรานต์ช้างหนึ่งเดียวของโลก ณ คืนวันมหาสงกรานต์ปีใหม่ไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าราชการพ่อค้าประชาชนชาวสุรินทร์ และเพื่อนน้ำมิตรจากประเทศใกล้เคียง ต่างตระหนักแน่นถึงคุณค่าอันอเนกอนันต์ที่บรรพบุรุษรังสรรค์สืบทอด และพร้อมแล้วที่จะมอบความช่ำชื่นระรื่นจิตด้วยน้ำใจที่ยิ่งใหญ่งดงาม เพื่อประกาศก้องว่า นี่คือ งานสืบสานตำนานช้างไทย สงกรานต์จังหวัดสุรินทร์ ขอสายน้ำนำความเย็นสู่ชีวิต ขอมิ่งมิตรช้างแก้วจงรักข้า ขออวยพรทุกดวงใจ เปรมปรีดา ขอตำนานช้างเรืองสง่า คู่แผ่นดิน